วินาทีหนึ่งเขายืนอยู่ท่ามกลางหิมะที่ร่วงหล่นลงมาอย่างหนักร่างของเขาสั่นสะท้านจากความหนาวเย็นที่แทรกซึมไปถึงกระดูก ในมือของเขาคือปืนที่เคยใช้ในการปล้นธนาคารหลายครั้งร่องรอยของเลือดยังคงติดอยู่ที่ปลายกระบอก ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหยุดเคลื่อนไหวเสียงหายใจของเขาดังก้องในหัว เขามองไปรอบๆสภาพแวดล้อมที่มีเพียงความมืดและหิมะข้างหลังเขามีเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหว มันเป็นเงาที่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นความฝันแต่ก็แปลกประหลาดเกินกว่าที่จะเป็นจริง เขาหันกลับไปทันทีขาเขาสั่นเทาแต่ก็ไม่สามารถยับยั้งการเคลื่อนไหวได้ จู่ๆเงานั้นก็ปรากฏขึ้นใกล้เขาจนเขาสามารถได้ยินเสียงลมหายใจที่หนักหน่วง แต่ในตอนนั้นเองที่เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นของโลหะที่แตะบนหลังเขา เสียงหัวเราะดังขึ้นในความมืดราวกับว่าใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาจากเบื้องหลัง ความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของเขาเขามองไปข้างหน้าเห็นเพียงความมืด ไม่มีทางหนีเขาคิดในใจ จากนั้นเสียงกึกก้องของระเบิดก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ทุกอย่างรอบตัวเขาสั่นสะเทือนก่อนที่จะมืดไป โลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุน เขากระโจนไปข้างหน้าทว่าต้องหยุดทันทีเมื่อเห็นเงาของคนหนึ่งในมุมมืด มือของเขาสั่นขณะที่พยายามยกปืนขึ้น แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดในอกทำให้เขาลังเล ขณะนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนี้ดังมาจากเบื้องหลังราวกับมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา หันหลังไป เสียงนั้นร้องขึ้นมา เขาหันกลับไปทันทีปืนในมือของเขากระตุก แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับไม่ใช่ใครที่เขาคาดหวัง คนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาคือชายคนหนึ่ง ที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี ท่ามกลางความมืดและหิมะเขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ชายคนนั้นยิ้มบางๆก่อนที่จะพูดว่าคุณคิดว่าไม่มีใครตามคุณอยู่เหรอ คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างรอบตัวเขาหยุดนิ่งไป ใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถหนีได้ เขาอยู่ในเกมที่ไม่สามารถชนะได้ ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปในท่ามกลางความมืดเขารู้สึกถึงการตามล่าที่ไม่อาจหลบหลีกได้ เสียงหายใจของเขาดังก้องในหูเขารู้สึกได้ถึงการเฝ้ามองจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เขาหยุดและหันไปมองอีกครั้งชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ในจุดเดิม ท่าทางของเขาคือความมั่นคงที่ไม่อาจทำลายได้ เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นขณะที่ความเย็นของหิมะทำให้เขาแทบไม่สามารถขยับตัวได้ ไม่สามารถหนีได้แล้วใช่ไหมชายคนนั้นถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่เร่งรีบ ทุกคำพูดของเขากลับมีน้ำหนักเหมือนกำลังบีบคั้นในจิตใจของเขา เขาพยายามหายใจเข้าลึกๆเพื่อลดความตึงเครียด แต่ทุกๆลมหายใจกลับรู้สึกหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆการเงียบงันทำให้เสียงที่ไม่ได้ยินเป็นเวลานานกลับมีอิทธิพลเหนือเขามากขึ้น เสียงเหล็กเสียดสีกันดังขึ้นจากด้านหลังเขาหันกลับไปทันที สิ่งที่เขาเห็นคือร่างของชายอีกคนหนึ่ง ชายคนนั้นยิ้มอย่างมีความหมายพร้อมกับกระซิบว่า เกมนี้จบแล้ว ก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรทุกสิ่งรอบตัวเขาก็เริ่มหมุนวน ความมืดหนาทึบยิ่งขึ้นจนเขาแทบไม่สามารถหายใจได้ มือของเขายกปืนขึ้นอย่างไม่รู้สึกตัว แต่จู่ๆมือของเขาก็อ่อนแรงลงปืนหลุดจากมือไป เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นในความมืดทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นด้วยแรงที่ไม่อาจต้านทานได้ ทุกอย่างที่เขาเคยรู้จักถูกทิ้งไปข้างหลัง ในตอนนั้นเองที่เขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว มันเร็วมากจนเขาแทบไม่ทันได้ตั้งตัว ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาทางเขา แล้วทุกสิ่งก็พังทลายลง ความมืดมิดแทบจะกลืนกินเขาทั้งหมด และในวินาทีนั้นความรู้สึกแปลกประหลาดได้ครอบงำใจของเขา เขาตระหนักได้ทันทีว่าเขากำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่เขาจะไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป ตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดอีกแล้ว มันเกี่ยวกับการรับมือกับสิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้ากับมัน เขายังยืนอยู่ที่เดิมรู้สึกได้ถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามาทุกที เขารู้ว่าไม่มีทางหนี เกมนี้จบแล้ว เขายืนนิ่งอยู่ในที่นั้นรู้สึกได้ถึงความเงียบที่น่ากลัวปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว สายตาของเขาหยุดไปที่ชายสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังรอคอยเขาอยู่ หัวใจของเขาเต้นรัวความกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแทรกซึมเข้าไปในทุกเซลล์ของร่างกาย เขารู้สึกว่าความเป็นจริงกำลังแตกสลายไป แต่แล้วชายคนหนึ่งเริ่มเดินเข้ามาช้าๆแววตาของเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดในความมืดแต่การเคลื่อนไหวของเขากลับมีความมั่นคง เสียงก้าวของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่นราวกับทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปมีความหมายบางอย่างที่ไม่อาจลบเลือน มันสายเกินไปแล้ว ชายคนแรกพูดน้ำเสียงเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยความคาดหมาย คำพูดนั้นเหมือนมีน้ำหนักทำให้โลกทั้งใบของเขาถูกบีบให้แคบลง เขารู้สึกได้ถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกๆวินาทีราวกับเขากำลังยืนอยู่ตรงขอบของการล่มสลาย ในใจเขาครุ่นคิดถึงการหลบหนีแต่ก็รู้ดีว่าไม่มีที่ไหนที่จะไป ความรู้สึกผิดและความกลัวผสมปนเปกันในจิตใจของเขา มือของเขายังคงเหยียดออกไปอย่างไม่รู้สึกตัว แต่แล้วเสียงของชายคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าคุณคิดว่าหลบหนีได้คุณคิดผิด เสียงนั้นใกล้เข้ามามากขึ้นจนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจร้อนๆที่พัดมา เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น และในตอนนั้นเองที่เขารู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวในอากาศ มันไม่ใช่การโจมตีจากคนอื่น แต่มันคือการตัดสินใจที่เขาทำเอง ความเป็นจริงของชีวิตที่เขาเคยรู้สึกว่าควบคุมได้กลับหายไปในพริบตา เขาหันไปมองอีกครั้งและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ชายคนนั้น ทุกสิ่งเงียบสงัดจนเขาได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง คุณเลือกแล้วใช่ไหม เสียงนั้นกระซิบอย่างเย็นชา แต่ก่อนที่เขาจะทันตอบทุกอย่างก็พังทลายลงอีกครั้ง เสียงปืนดังขึ้นจากทุกทิศทาง และร่างของเขากระตุกไปข้างหน้า มันเป็นการสิ้นสุดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เขารู้ว่าเวลาของเขามาถึงแล้ว ในช่วงเวลานั้นความมืดและความเย็นทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเขาหยุดเคลื่อนไหว ทุกอย่างกลับกลายเป็นความว่างเปล่า เขายังคงยืนอยู่ในนั้น ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีความหวัง และไม่มีทางหนี ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะหายไปจนเหลือเพียงความว่างเปล่าในจิตใจ แสงไฟจากหลอดไฟถนนไม่สามารถเจาะผ่านความมืดได้อีกต่อไป ทุกการหายใจของเขาช้าและหนักขึ้นความเย็นที่เคยจับต้องเพียงผิวหนังตอนนี้มันทะลุไปถึงจิตใจ เขารู้สึกว่ากำลังถูกบีบคั้นจากทุกทิศทางไม่มีทางหลบหนีหรือหันหลังกลับ เสียงหัวใจที่เต้นดังในหูเหมือนจะเป็นเสียงเดียวที่เขาสามารถได้ยินได้ในตอนนี้ ทุกสิ่งรอบตัวเขากลับนิ่งเงียบ ทว่าร่างของเขายังคงสั่นสะท้านจากความกลัวที่ท่วมท้น ทุกคำพูดที่เขาต้องการจะพูดติดอยู่ในลำคอ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังต่อสู้กับเงาร่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ไม่มีทางหลบหนี เสียงนั้นอีกครั้ง มันดังขึ้นจนกระทบเข้ากับความรู้สึกของเขา เหมือนกับมีแรงดึงที่ไม่อาจต้านทานได้ทำให้เขาหมุนไปตามมัน เขาหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้แววตาของชายคนนั้นกลับมีบางสิ่งที่แตกต่างไป รอยยิ้มของเขาทำให้ความหวาดกลัวในใจของเขายิ่งทวีคูณ ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้ว ชายคนนั้นพูด คำพูดนั้นเหมือนคำพิพากษา ในช่วงเวลานั้นเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวเขา ทุกอย่างในจิตใจของเขาเริ่มสั่นสะเทือน เขาหยุดคิดแล้วหันไปทางที่เขาไม่เคยกล้าหันไป มันเป็นความรู้สึกที่ผิดปกติ เหมือนกับมีบางสิ่งที่อยู่ในความมืดนั้น ที่คอยเรียกร้องให้เขาเข้าไปใกล้ ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเสียงรอบข้างเริ่มดังขึ้น เสียงกึกก้องที่ไม่สามารถอธิบายได้ และก่อนที่เขาจะทันรู้ตัว ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แต่มันไม่ได้ทำให้ความกลัวของเขาเบาลง ในขณะที่เขาก้าวเดินไปข้างหน้าร่างของชายสองคนก็เริ่มหายไปจากสายตา ทิ้งเขาอยู่ในที่ว่างเปล่า ความมืดไม่ได้ปล่อยเขาไปง่ายๆ และเมื่อเขาหันไปมองอีกครั้ง สิ่งที่เขาคาดหวังจะเห็นกลับเป็นเพียงความเงียบและความหนาวเย็นที่ไม่อาจหนีได้ ในความเงียบที่คืบคลานเข้ามาทุกทิศทางเขายังคงยืนอยู่ที่เดิมความรู้สึกของการถูกจับจ้องจากสิ่งที่มองไม่เห็นยังคงติดตรึงในใจ ท่ามกลางความมืดเขาพยายามหายใจให้เป็นปกติแต่ทุกลมหายใจที่เขาดึงเข้าไปกลับเต็มไปด้วยความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อหนัง เหมือนกับเขากำลังยืนอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออกและผนังของห้องนั้นคือความมืดที่ค่อยๆกดทับตัวเขาให้ยิ่งแคบลง ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้ากลับรู้สึกเหมือนจะถูกดูดกลับไปยังจุดเริ่มต้น เขาพยายามหันมองไปในทุกทิศทางแต่มันไม่มีอะไรที่เขาสามารถจับต้องได้ ร่างของชายสองคนนั้นหายไปในความมืดราวกับว่าพวกเขาไม่เคยมีตัวตนเลย แต่เสียงที่เขาได้ยินกลับไม่เคยหายไป มันค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเสียงฝีเท้าที่เดินใกล้เข้ามาเสียงลมหายใจที่ดังก้องอยู่ในหู เขาหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร แต่เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว มือของเขาจับคอเสื้อแน่นพยายามหายใจให้ลึกอีกครั้ง ร่างกายของเขาเริ่มหนักหน่วงขึ้นแต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ในวินาทีนั้นเองที่แสงจากดวงจันทร์เริ่มส่องสว่างเล็กน้อยผ่านหมอกหนา มันทำให้เขาเห็นเงาร่างบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า มันไม่ใช่ใครที่เขาคาดหวัง มันเป็นเงาของเขาเอง เขามองลงไปที่พื้นและเห็นเงาของตัวเองในหิมะที่ทับถม เงานั้นสะท้อนกลับมาเหมือนกระจกแตก ร่างของเขาไม่เหมือนที่เคยเป็น มันเหมือนจะหลุดลอยออกจากตัว ขณะนั้นเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเขา เหมือนกับว่าเขากำลังถูกผลักไปข้างหน้า หรือว่าเขาจะต้องยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณหนีไม่พ้น เสียงนั้นดังขึ้นจากทุกทิศทาง ร่างของเขาสะดุ้งไปเขาพยายามพาตัวเองให้เดินต่อไป แต่ทว่าทุกสิ่งรอบตัวเขากลับหมุนไปอย่างรวดเร็ว การควบคุมทุกอย่างในชีวิตของเขากำลังหลุดลอยไป แล้วเขาก็หันกลับไปมองอีกครั้ง ไม่ทันได้ตั้งตัว เขาพบว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขากลัวมากที่สุด และในขณะนั้นเอง ความจริงที่เขาไม่เคยอยากรู้ก็ค่อยๆ เปิดเผย เขารู้ว่าเขาถูกทิ้งไว้ในจุดที่ไม่มีทางหนี ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็ไม่มีที่หลบซ่อน ทุกสิ่งในตัวเขาเริ่มสลายไป และในที่สุดเขาก็ยอมรับมัน เขายืนนิ่งในความมืดความรู้สึกของการสูญเสียทุกสิ่งเริ่มยึดครองจิตใจ ทุกความคิดที่เคยมั่นคงตอนนี้สั่นคลอนจนไม่เหลืออะไร เงาร่างของเขาในหิมะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเริ่มบิดเบือนและคล้ายกับการสะท้อนของบางสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ เขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ยื่นมือออกจากความมืด แต่ก่อนที่เขาจะสามารถขยับตัวไปได้ บางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้น เสียงกระทืบของฝีเท้าดังก้องไปทั่วความมืด มันไม่ได้มาจากชายสองคนนั้น มันมาจากที่ไหนสักแห่งที่ลึกที่สุดในความมืด เขาหันไปมอง และเห็นแสงสว่างเล็กๆแวบหนึ่งในระยะไกล แสงนั้นเปล่งประกายออกมาอย่างช้าๆจนกลายเป็นเส้นแสงที่ส่องผ่านความหนาของหมอก แต่แทนที่จะรู้สึกโล่งใจ เขากลับรู้สึกถึงความกลัวที่ทวีคูณขึ้น แสงนั้นไม่ใช่ความหวัง มันเป็นการเชื้อเชิญไปยังสิ่งที่เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่สามารถหยุดตัวเองได้ เหมือนกับการเดินไปสู่การลงโทษที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยง แสงสว่างที่เคยมีความหมายกลับกลายเป็นการเปิดเผยความจริงที่เขากลัว ทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มชัดเจนขึ้น เขาเห็นภาพของอดีตตนเองชายที่เคยเต็มไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นแค่เงาของตัวเองในโลกที่ไม่มีที่ว่างสำหรับการหนี เขาหันไปมองชายที่ยืนอยู่ในเงามืดคนนั้นอีกครั้ง การเคลื่อนไหวของเขาค่อยๆเผยให้เห็นใบหน้าที่เขาคุ้นเคย แต่มันเป็นใบหน้าที่แตกต่างไปจากเดิม ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ คุณไม่สามารถหนีจากตัวเองได้ ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น ทุกคำของเขาทิ่มแทงลงในหัวใจของเขา มันเหมือนคำตัดสินที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เขารู้ทันทีว่าไม่ว่าเขาจะพยายามหนีไปทางไหน เขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความผิดพลาดที่ทำไป ทุกสิ่งที่เขาเคยทำทุกการตัดสินใจ ตอนนี้มันกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกเขาไว้ เขาเดินต่อไปจนถึงจุดที่แสงนั้นส่องถึง และในขณะที่แสงนั้นสว่างขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวเขากลับเริ่มหายไป เหมือนกับโลกทั้งใบกำลังพังทลาย จนสุดท้าย เขาก็รู้ว่าไม่มีอะไรหลงเหลือ เขาอยู่เพียงลำพังในความมืด และนี่คือจุดสิ้นสุดที่เขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ท่ามกลางความเงียบที่ครอบงำทุกสิ่งที่เคยมีความหมายในชีวิตของเขากลับหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและความรู้สึกของการสูญเสียที่เจ็บปวด แสงที่เคยสว่างกลับไม่สามารถช่วยเขาได้เลย มันเหมือนกับการเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง เขายืนนิ่งอยู่ในนั้นรู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้าไปในร่างกาย มันไม่ใช่แค่ความหนาวจากหิมะแต่เป็นความหนาวเย็นจากในจิตใจที่ทวีคูณขึ้น เขามองไปในความมืดที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ เสียงหายใจของเขาดังขึ้นในหูคล้ายกับการเตือนเขาว่าเวลาของเขาใกล้จะหมดลง ในทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้าความมืดก็ยิ่งขยายออกไป เขารู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ มันเหมือนกับการถูกจับจ้องจากบางสิ่งที่ไม่สามารถเห็น ทำไมไม่ยอมปล่อย เขากระซิบออกไปในความมืด แต่ไม่มีคำตอบ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง มันไม่ได้มาจากชายคนนั้นหรือใครก็ตามที่เขาคุ้นเคย มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน เสียงที่สะท้อนความว่างเปล่าในใจของเขา มันเหมือนกับการทดสอบที่เขาไม่สามารถผ่านพ้นไปได้ เขารู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวินาที เหมือนกับว่าเขากำลังจมลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาหันไปมองทุกทิศทางพยายามหาทางออก แต่ทุกอย่างยังคงเงียบสงัดไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการตอบสนอง เหมือนเขาถูกทิ้งไว้ในห้วงเวลาเดียว และแล้วในช่วงเวลาแห่งความเงียบ เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เคลื่อนไหวไปในตัวเขา มันเหมือนกับการมองเข้าไปในกระจกและเห็นตัวเองที่แตกต่างไปจากเดิม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่ามันคือสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกหนี ไม่ว่าจะพยายามวิ่งหนีไปไหน เขาก็ไม่สามารถหลบหลีกจากการเผชิญหน้ากับความจริงนั้นได้ ในที่สุดความมืดก็กลืนกินเขาไป ไม่เหลือแม้แต่เงาของเขา ทุกอย่างเงียบสงัด จนไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าเขาเคยมีชีวิตอยู่ที่นี่ ความมืดที่ปกคลุมทุกสิ่งค่อยๆจางหายไปเหมือนรอยยิ้มสุดท้ายของวัน ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกลายเป็นความทรงจำที่ไม่สามารถลบเลือนแต่ก็ไม่สามารถสัมผัสได้อีก ในความเงียบสงัดที่ปกคลุมท้องฟ้าเหนือเขาเขารู้สึกถึงการปลดปล่อยที่ไม่เคยมีมาก่อน มันไม่ใช่การหลบหนีจากอดีตหรือการหลีกเลี่ยงจากความผิดพลาด มันคือการยอมรับ การยอมรับในสิ่งที่เขาเคยทำการยอมรับในความเป็นจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง และที่สำคัญที่สุดการยอมรับในตัวเอง เขายืนอยู่ท่ามกลางความมืดแต่ในใจเขากลับรู้สึกถึงการสบายใจที่ไม่เคยมีมาก่อน มันไม่ใช่ความสบายใจที่มาจากการชนะหรือการเอาชีวิตรอด แต่มันเป็นความสงบที่เกิดขึ้นจากการปล่อยวาง ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีอะไรอีกแล้ว เพียงแค่ความเงียบที่บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดในใจของเขา สิ่งที่เขาเคยมองว่าเป็นความทุกข์ทรมานตอนนี้กลับกลายเป็นการปลดที่ที่เขาเป็นตัวของตัวเอง แล